ค่ะ
ไม่แรงเท่าไหร่หรอกแค่เมา
เยียคนละได้ แค่มัน
กินแล้ว กินแล้วต้องระวังเดี๋ยวขับรถไปขับไปกลับไม่ได้
เอานี่เหรอตัวนี้เหรอ
เอ็กบอกให้ตำรวจจับดีกว่า
เนี่ยตำรวจเขาจะไหน
เขาหัน
โอ้โหไปเล่นเหรอ
ครับ
ไอ้คนทำไม่นั่ง
มอยไปกินเร็ว เดี๋ยวมีแต่น้องบี
เขาเรียกหางควายครับชื่อเป็นทางการเลยจริง
เขาก็เรียก
คนเรียกเยอะสุด
แต่ย่าก็เรียกปลาตุ๊กแก
กินเลยโค้กตักได้
เขาบอกเนื้อเหมือนเหมือนไก่ปลาบูเลย
รสเด็ด
รสเด็ด
เอาหิวหันมามอง วันนี้เป็นตากล้องด้วย โอ้ยเนื้อเป็นปลา
อร่อยเกิน
ขนมจีน เขียวหวานเนื้อครับ อร่อยที่สุดในวัดด่านถ้าออกไปนอกวัดด่านเนี่ยไม่รู้อร่อยหรือเปล่า เราก็เลยมากินที่วัดด่าน นี่ครับเจ้าของ
คนนี้
อร่อยอร่อยเนี่ยฝีมือตัวเองนะเนี่ย
นี่ค่ะ
กินแล้ว อร่อยป่ะ
โอ้อร่อยมาก
ไม่พอไปตักเพิ่ม บริการลูกน้องเป็นไงอ่ะน่ารักไหมบริการลูกน้อง
เขียวหวานวัดด่านครับ
นี่อร่อยสุดยอดบอกสิ
ปีละครั้งปีละครั้ง
ปีละครั้งอร่อยสุดยอดเลย
ไม่มีแรงทำไม่มีแรงทำ
เดี๋ยวตอบ เดี๋ยวก็อ่านเลย รู้อะไรอร่อยบ้างบอกด้วยนะ
ครับ
รสชาติอ่ะอย่าบอกไอ้หอยอร่อยรสชาติด้วยว่า
หิวโลกอะไรวะ
อะไรลอยมา ไม่ได้ฝีมือด้วย กระดาษกระดาษก็กระดาษห้า
ไหนอะไรเลย ผมกิน
อร่อยไหมจ้าทานละ
จิ้มกินใหญ่เลยเว้ย
อร่อยไหม โอ้อร่อย
ยกนิ้วด้วย ไหนยกนิ้วไหวอร่อย
แค่ไหนอร่อยแค่ไหน
อร่อยแค่ไหนอร่อยแค่ไหน
แค่ไหน เร็วยกไป
กินอยู่
อร่อยแค่ไหน
ยกนิ้วเลยลูก
ไอเลย
กินเร็วไป
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
อาม พี่โบยกเร็ว อะไร
กินกระทิงแดง นี่ลูก เจ้าของแกงเนื้อ โบวัดด่าน มีโบวัดด่านเจ๊ไก่วัดแขก วัดดงแข
น้ำแข็งไหม
แก้วโว้อะ
เมาแล้ว
ห้ามนะ
อันนี้ไม่ได้ใส่อะไร
ห้ามต้องผสม กินอย่างเลย
กินไหม เด็กแนวเด็กแนว นี่ ชิมเดี๋ยวเล่าอะไรมือ ให้เจ็บตัก ตักมากินหน่อย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่สนใจอะไรเลยกิน
นี่เป็น ช่างภาพพิธีมาสักให้กับ คุณหญิงเมิร์ดแห่ง วัดแขก
เดี๋ยวโกไปเอาของขวัญก่อน
ไม่เห็นว่า
เอาไปหล่น
ไอ้ไอ้การจะวิ่งมันเมียกันไหน
ไปไหนก็ได้
ก็เรียกอะไรที่มันรอบรอบมันรอบมันรอบมันเวลาเราขับตาม วิ่งธรรมดาพอตรงไหนรถ
เจ็ด
ตรงไหนของเจ๊กอะ
ให้โกหยิบให้
โกในของเจกอะ
ฮะ
ในของเจก
เจ๊ก่อเจ๊ทั้งกินใช่ไหม
เจกตีเจกตี
เจ๊ตีอันนี้
เอาไปอายา
แม่ค่ะแม่ ไอ้นี่มันจองอยู่ให้ย่าจับใหม่ ให้ย่าจับใหม่
อ่า
เอาใหม่มา
ก็ใส่ใหม่ถ้างั้น เพิ่มอีกสองอัน
อันใหญ่สุดนี้เลย
เอาเอาไปเลยยกเลย
มีคนอยู่ป่ะพี่โจ๊กมีคน
มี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 
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังของข้างบนหล่นนะ อ่า
เดี๋ยวก่อนโบ๊ทโบ๊ท
เอาไหม
โบ๊ทให้มันเอาไปให้เอานี่เอาไปให้อาม่าที่บอกอาม่า
ดื้อ
ดื้อ
แต่เรานะเรามองมองตอนนี้รถนะที่ถูกสเปคที่สุดนะพูดถึงรูปทรงโฉบเฉี่ยวนะ
อันเนี้ยแพงที่สุด
ใจที่ไหน
มั่นใจ
อ่าโบ๊ทเอาไปโบ๊ท
รถจับต่อ
แต่เกาหลีมันวิ่งมาห้าปีแล้ว มันใช้อาวันเต้ตัวเดียวกัน
ปุ๊ก
ชื่ออาวันเต้
ปุ๊ก
โอ้ โบได้
อะไรอ่ะ
ได้ของปุ๊กอ่ะ
แล้วเราจับเลยเหรอ
ปุ๊กไปเอาของปุ๊กมาดิ
ได้ของปุ๊กเหรอ
นี่ไปให้พี่โบ๊ท
เอาไปให้พี่โบ๊ทไป เอาไปให้พี่โบ๊ท
คือ
อะไรนะ
เอาไปเอาให้โบ๊ทเอาไปให้โบ๊ท นู่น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  โบ๊ท
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอามาแล้วใครได้อะไรอีกดูดิ
ผ้าเช็ดตัว
ใครใคร ได้ของใคร
ไอ้เปิ้ล ไอ้เปิ้ลของอยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ขนม
ไม่ใช่คุกกี้ไม่ใช่คุกกี้
กำลังบอกเชฟว่าต้องได้อันนี้แน่
วัดใจเลยวัดใจเลย
มีขนมกินทั้งอาทิตย์เลย
อร่อยละสิ
เออ
อร่อยละสิ
ตอนแรกบอกห้ามขนมไม่ได้เหรอ ซื้อได้
นี่ต้องต้องให้เจมได้อันนี้นี่
ปุ๊ก
ถือถือแล้ว เนี่ย
โจ๊กโจ๊กได้ของกู
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกปลื้มปิ่มเพราะเรารู้ไงว่าข้างในมันคืออะไร
เฮ้ยจับใหม่ก็ได้
อนุญาตให้จับใหม่
อ่ากลับใหม่กลับใหม่
อนุญาต
เออ
จับใหม่จับใหม่
ทำไมมันคนเดียวกัน
ได้ เออ
เออนี่ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้จับใหม่
อ่า
เออ
มีกินขนมเปล่า
มาใกล้ๆไม่ต้องไวมาก
กินอะไรอ่ะ
นี่ไงเป็นไง
โบ ได้กันอยู่แถวๆเนี้ยเนาะ
ได้อะไรได้ของโบ
ได้ของโบ
อันไหนวะ
อันไหนวะของโบ
มีของเหลืองเหรอ
ของโป
นู่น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 
มีเขียนชื่ออยู่ มีเขียนชื่ออยู่ลองดู
โย
นั่นแหละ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 
เฮ้ย สวยอ่ะ
ปลื้มปิ่มอ่ะ
ของใครอ่ะ ส่งมอบ
อ่ะแล้วโบจับต่อ
ขอบคุณหรือยังเออ
อ่ะถือเอาวางไว้ตรงโต๊ะเลย
วัดใจเลยเปิดเลยเนี่ยเปิดกินด้วยกันเลย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย รู้สึกจะเด็กแถวเนี้ย
อะไรอ่ะ
เมิร์ด
เมิร์ดอ่ะของของเมิร์ดอันไหนอ่ะ
อ่ะเบิร์ดสีฟ้าอ่ะเมิร์ดอ่ะหยิบ
ส่งมอบส่งมอบส่งมอบ
อะไรเอาไป
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาให้พี่เมิร์ด
เอาออกก่อน
อันนี้อันนี้ของพี่นี่อันนี้ของพี่เมิร์ดได้นี่เจโบเจโบอันนี้อันนี้ให้ให้เจโบ
ไม่ให้
อ้าว
เอาอันนี้ให้เจโบ
เอา
อ่ะเมิร์ดเมิร์ดจับอันนี้อันนี้อันนี้ก่อน เอาไปแช่อะไรปะ นี่ไงกินกับขนมเนี่ยเอาไปแช่เลยเอาไปแช่เลย แช่ถังเลยแช่ถังเลย
ให้เจนจับต่อ
จับใหม่
ทำไม
จับไปแล้วก็นี่ก็เหลือสามคนที่ยังไม่ได้
เอาเป็นชื่อเลยนี่ จะจับไหมเนี่ยน้องเมย์
เฮ้ยใครได้ของย่านะเหลือสามได้ได้ของย่านะยังไงก็ไม่ใส่ให้สามอันเนี่ย
ห้าร้อย
ไหนบอกไม่กินเองใหญ่เลย
เอ็ก
X X X อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เอ๊ะทำไมได้ในบ้านตัวเอง
สุดท้ายก็จะได้
ของย่าเปล่า
ใครวะ
นี่ไง
ฮะ
ไก่
กอไก่
ไก่
กอไก่ กอไก่เอาให้เอ็กอะอันไหนของของ
เอาแล้วน้องบีมอ่ะ
บีมเอาไปแล้วไง
เอาไปแล้วไง
เอาใหญ่อ่ะ
เมื่อกี้เอาไปแล้วกล่องนั้นอ่ะ
ไม่ใช่จะให้มันจับใหม่เมื่อกี้ของเปิ้ลนี่แล้วนี่ของใครอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วทำไมเหลือ
ไม่เหลือเลยกอไก่ได้ของย่า
ก็เนี่ยกอไก่เอาไปให้ยะเอากอไก่กอไก่เอาไปให้เอ็ก
ของกอไก่ให้ให้นี่
ให้เอ็ก ก็ครบแล้วไง
แล้วครบแล้ว ไก่ได้ของย่า
ไปพวกนั้น
ยาวให้กอไก่ด้วยครับ เอาเนี่ยครับ
อะไรให้กอไก่
ให้ถุงเนี่ย
พร้อมบริจาคแล้ว มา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  เฮงๆให้ได้เงินเยอะๆไปทำบริจาค
ฉลากเดินไม่ไหวแล้ว
อ่ะไม่ได้หนึ่งเก้า
สิบเก้าสิบเก้า
หนึ่งเก้า
สิบเก้าเหรอถ้าคนหนูมิชลินเล็ก
ได้เลย
ถ้าคุณหนูมิชลินเล็ก
อันนี้ป่ะถูกต้องไหมครับ
ได้จับอีก
ไม่เป็นไรให้ใบละร้อยเลย
ลำโพง แจก
เขาอยากได้อันนี้ อยากได้อันนี้อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้เหรอ
นาฬิกา นาฬิกาเรือนใหญ่นาฬิกาล็อกเก็ต
นาฬิกาใหญ่
นาฬิกาใหญ่นะ
ข้างล่างปะ
ใช่ข้างล่าง
ใช่ นี่เหรอ
เอากลับบ้านด้วยนะ
จับแล้ว
อันไหนโฟ
นาฬิกาไหนอ่ะ
ไปไปสิบเอาไปอันนึง
เอากลับบ้านด้วยนะ
จับอีกดิปุ๊กหยิบดิ
ต้นมันเตรียมเลยไหม
หยิบก่อนจ่ายตังค์ทีหลังได้ปะ
ไม่ให้
ก่อนจ่ายตังค์
ยี่สิบสาม
เราอยากได้
เอาของย่า
ขับตรงไหน
เอาไปขัดตรงไหน ไปขัดตรงนี้
สิบ
อันนี้อะไร
สิบ
สิบ
ลำโพง
แปะกระดาษ
อันนั้นเหรอเบอร์อะไรอ่ะ
อยากได้อยากได้
เบอร์อะไรอ่ะนี่เหรอเบอร์อะไร
สี่ห้าสี่ห้า
เฮ้ยมันน่ารักนะเนี่ย
ขนมโคล่า
ขนมโคล่า เอาไปเลย สองกล่องก็กู อันเดียว เลือกเอา
จบจบไปไป
ไป
เอาโกยโก
ให้ให้จับก่อน
ให้น้องบีมบีมไก่ฉลาดนะเดินเลยค่ะฉลาด
เฮ้ยโบเป็นเมิร์ดเมื่อกี้ โบเป็นเมิร์ด
เอาโบเป็นเมิร์ด
เลขอะไรเลขอะไร
เลขอะไรคะเป็นเมิร์ดเลขอะไรคะ
เลขอะไร
ยี่สิบเลขอะไร
แปด
อ่ะยี่สิบแปดอ่ะยี่สิบแปดอะไรเร็ว เอาได้อะไรว้าวว้าวได้หมอนด้วย
โอ้ยกินมันเริ่มเลย
เอาอีกเที่ยวนึงอีกเที่ยวนึง
จับอีกจับอีกจับอีก
รอบนึงจับอีกรอบนึง
เขย่าก่อนเขย่า
นี่จับก่อนลูกจับก่อนเอานี่ออกก่อนเอานี่ออกก่อนเอาอันนี้
คุยคุยคุย
เอาอันเดียวเอาอันเดียว
โอ้ยเก่งมากเลยได้เลขอะไร โอ้ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยเร็ว เอาเลขอะไร
เลขอะไรกับเลขอะไร
เลขสิบหกอ่ะไหนดูดิ
ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ละ
สี่สิบหกใช่ไหม
ขนมโคล่า
โคล่า
สีชมพู
ชอบไหมชอบไหมอันนี้ชอบไหมชอบชอบเอา
เกินเกิน
ลงลงลงอันนี้ของย่าสองอัน
ย่า
เอาไปแล้วเอาอันนี้อีกไหมจะเอาอันนี้อีกไหม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร อันนี้ยังไม่กินนะไว้พรุ่งนี้นะ อะไรจิบสาม อะไรเนี่ย
แล้วบอกจะใช้ไปเนี่ย
อะไรวะ
ปากกา
อ่ะของย่าอ่ะปากกาอ่ะเบอร์หนึ่งใช่ไหม ร้อยหนึ่งสองเบอร์เหรอ
ไม่ได้นั้นนะแม่
นี่ของแม่
แล้วแม่จะใช้ไหมปากกาไม่ได้ใช้หรอกใช้อะไร power bank
ยี่สิบเก้าเบอร์อะไรอ่ะ
ทำไมได้เลย
ยุด
เฮ้ย
ฮะ นี่ไง เอช พี เอช พี
อันไหนอันไหน
นี่แหละนั่นแหละ
โอ้ยแล้วยัง
เอาไปเปลี่ยน
อะไรวะ เอา อ่ะ
สองเบอร์ใช่ไหม แล้วแต่จะจับ
แล้วแต่จะจับ
กี่เบอร์ก็ได้ไง จับไปกี่เบอร์
เอาให้น้องบิมจับ
เบอร์หนึ่งพันหนึ่งด้วย
ให้น้องบิมจับเบอร์หนึ่งอ่ะ
อยากได้ของแบงค์
อ้าวเลขอะไร
เอาเอ็ดเอาตังค์มา
สี่สิบเอ็ด อันนี้ของย่าอยู่ไหนอ่ะเมื่อกี้
อาซิโมอาซิโมเนี่ยครับอ่าเสื้อเสื้อเสื้อ
อ๋อแล้วปากกา
ก็หนีบอยู่เนี่ย
นี่นี่เบอร์ลูกเบอร์อะไรเบอร์อะไรน้องมีสองเบอร์ก่อนนะ
อันนี้
โอ้ยพี่โบแก้เบอร์อะไรดีอ่ะ เบอร์อะไร แก่เบอร์อะไร เป็นไรน้องบีม
อันนี้เบอร์อะไรเบอร์อะไรนี่เบอร์อะไร
อ่านให้ดูหน่อยนี่เบอร์อะไรคะ เลขอะไรคะเนี่ย
อะไรนะ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าอ่ะอันนี้ด้วย
แกะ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 ดูดิเบอร์อะไร
ยี่สิบห้าอะไร
ถุงเนี่ยจิ๋วๆอ่ะ นั่นแหละ
อะไรวะ มันอะไร
ผ้าสีชมพู ฮะ อันเล็ก
ดูอะไรเสียง
เนี่ยเหรอ เอออันเล็กอ่ะ ย่าชอบ นั่นแหละ อีกอันหนึ่ง คงคงบอกไปแล้วเหรอ ยัง ไหนอ่ะ อีกอันใช่ป่ะไอ้นี่เบอร์อะไรเนี่ยไอ้เนี่ยเบอร์อะไรอ่ะ
ไม่บอก
อาจจะไก่ให้เจนจับ
ไม่บอกไม่บอก
เนี่ยเบอร์อะไร
ไม่บอก ไม่บอก
ไหนอะโบมาดามเพน
ยี่สิบเอ็ด
ดาโบ ยี่สิบเอ็ดเนาะถุงสีน้ำเงินนั่นน่ะ
จับเลยอ่ะเลย
ไม่ได้เบอร์ จะเอาวันเนี้ย ใครยี่สิบเอ็ด
นี่ไงเราไง เราอยู่แล้ว
ได้อะไร ได้อันนี้ ใครได้ พอได้
จริงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ
ยังไม่ได้จับ
ไอ้บ้า
มาเป็นคอนคุยในถุง
สี่สิบสอง
เอามาเบอร์ สี่สองสี่สอง
นี่อะไร
ปุ๊บกระบอกน้ำสีชมพูฮอนด้า
โอ้ โคตรแม่นเลยอ่ะน้องเบียมจับอ่ะ
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
น้องเบียมจับอีกใบหนึ่งโอ้ยน้องเบียม
ต้องให้บีจับอันนี้
เอาวันเนี้ย
เอาวันเนี้ย
ลำโพงโอ้ย
ลำโพงไหน
อะไรอ่ะ
อันนี้
แดง
ออกแล้ว
นู้น
นี่อะไร
อะไรเนี่ยย้ายของจากบ้านหมดแล้วโมโหไว้บ้านนี้หมดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะจับอันเนี้ยอ่ะ
เอาวันเนี้ยมาจับเลย
ใครจับดีอ่ะน้องบีมจับเอาอันนี้นี่น้องบีม
เบอร์อะไรบอกมันก่อนดิ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรแล้วเบอร์อะไร
ไม่รู้
ปรากฏว่าในนั้นไม่มีเบอร์
เบอร์อะไรนะ
เบอร์สี่
เบอร์สี่
ไม่ใช่อะไรเยอะแยะ ไปออกไปแล้วอ่ะเบอร์สี่อ่ะ
อันนี้นะ
อ่ะ
อันนี้นะ
เอ้ยเอาไป เอ้ยเบอร์สี่น้องเบมอันนี้ของอุ้มใช่ไหม ได้ป่ะ
โอ้โหบ้านนี้เยอะจริงๆของ ดูดิ
กอไก่ได้นะเนี่ย
โอ้โห
หลักฐานหลักฐาน
อ้าวนี่ทำบุญเท่าไหร่เท่าไหร่
สองพันกับ หนึ่งร้อยสิบบาท สองพันหนึ่งร้อยสิบบาท
โอ้ สองพันหนึ่งร้อยสิบบาท
ทำบุญให้หนูแล้วกัน หนึ่งร้อยสิบบาทครับใส่ถุงมาเลยครับ
สองพันหนึ่งร้อยสิบบาท
ให้พี่น้อง